แล้วครับทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาแล้ววะ ฉลอง 40 ครับ 40 Subscribe นะครับ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ไอ้40 sub 40 อะไร sub นี้ครับ ก็ 40 ก็ดีแล้วนะครับ ผมก็อยากให้เกิน 50 ก็ขออีก 10 sub ก็ยังดีนะฮะ ก็ผมก็จะมาอันนี้ทุกเดือนเลยฮะตอนผมก็จะมาอะไรฉลองทุกปีเลยดีกว่า คราวนี้ผมแค่ฉลองล่วงหน้าไปก่อนนะครับ ครับ วันนี้ผมก็จะมาฉลองเฉยๆนะฮะ ไม่ได้มีอะไรมากแล้วนะฮะ โอ้ครับ ผมก็มีคนกดไลค์เพิ่มอีกหนึ่งคนด้วยนะในเฟิร์นนะเขาช่วยกดไลค์ผมครับ ก็ขอบคุณเขาเสียงเขาด้วยนะฮะ
สวัสดีฮะ
นะครับเขาอยู่ป.2 นะฮะโอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ